สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิ เพ็ญผกานั่นเองสำหรับยูกินะคะตอนนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเธอเองเนี่ยก็ถือได้ว่าอยู่ในกระแสนะคะและหลายๆคนก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึง ถ้าพูดถึงงานของยูกิแล้วตอนนี้จะต้องบอกว่างานของเธอเนี่ยแน่นจริงๆนะคะสำหรับงานคอนเสิร์ตก็คือมีงานแทบจะทุกวันนะคะแล้วก็บางวันเนี่ย สองถึงสาม งานเลย ก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างแบบว่าพูดถึงกันเนี่ยเยอะจริงๆนะคะสำหรับยูกิเพราะว่างานของเธอเนี่ยนะคะจะต้องบอกเลยนะคะว่าแน่นมากจริงๆ ตั้งแต่เธอเนี่ยมาอยู่กับทางค่ายไหทองคำตอนนี้เนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าแบบสองปีแล้วนะคะที่เธอเนี่ยอยู่กับทางค่ายไหทองคำนะคะเราก็ได้เห็นกันแฟนๆก็ต่างบอกว่ามีการพูดถึงนะคะแล้วเราเนี่ยก็ได้มีการมาอัปเดตเอามาพูดถึงกันเนี่ยตลอดเลยนะคะสำหรับยูกินะคะเธอเนี่ยเองก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าแฟนๆเนี่ยก็ต่างแบบว่าพูดถึงนะคะแล้วเราก็ได้เห็นกันเนี่ยตลอดเลยนะคะสำหรับผลงานของเธอ แล้วยูกิเองเนี่ยนะคะที่ผ่านมานะคะเธอเองเนี่ยก็ได้แบบว่าพิสูจน์ตัวเองนะคะจากแบบว่าสายหมอลำครั้งนี้ก็มากับเพลงอินดี้เพลงฮิตเพลงเพลง entertain ต่างๆบนเวทีเนี่ยเธอก็เอาอยู่จริงๆนะคะแล้วก็ที่ผ่านมายูกิเองนะคะก็ได้มีการปล่อยเพลงของเธอเนี่ยออกมาหลากหลายเพลงเลยทั้งเพลงที่เธอแต่งเองหรือว่าอีกหลายๆเพลงกับทางค่ายไหทองคำที่ได้มีการปล่อยออกมานะคะก็เรียกได้ว่าฮิตติดกระแสนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ต่างแบบว่าพูดถึงกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับเพลงของยูกินั่นเองนะคะที่เราเนี่ยก็ได้มีการเอามาพูดถึงกันอยู่บ่อยๆแล้วก็อย่างล่าสุดนะคะก็เหมือนว่าอัปเดตออกมาครั้งนี้กับยูกิ เพ็ญผกานะคะสำหรับเพลงใหม่ของเธอที่แบบว่ามีการไปอัดเสียงนะคะอย่างเพลงตำตึกนั่นเองนะคะเป็นอีกหนึ่งเพลงเลยที่หลายๆคนเนี่ยก็แบบว่าต่างรอคอยเพราะว่าครั้งนี้นะคะก็เหมือนว่าจะมีโปรเจกต์ที่จะทำแนวเพลงแนว entertain เอาไว้ร้องที่หน้าเวทีนะคะให้หลายๆคนเนี่ยได้ร่วมสนุกกันอันนี้หลายๆคนก็ต่างบอกว่ามีการพูดถึงนะคะสำหรับอีกเพลงหนึ่งของยูกินะคะกับทางค่ายไหทองคำนะคะแต่ว่ายูกิเองเธอก็ได้มีการมาบอกนะคะว่ากลัวเพลงนี้เนี่ยมีดราม่าก็เลยแบบว่ามาบอกก่อนก็คือเพลงนี้เนี่ยได้มีการไปขอใช้ทำนองนะคะกับเพลงหักคอหักคอไอเท่งนะคะก็คือเป็นเพลงที่แบบดังแล้วก็ฮิตมากๆในตอนนี้เป็นเพลงแนวโจโจสนุกสนานครั้งนี้นะคะทางด้านอาอาจารย์คนนำเพลงอาจารย์ประจักษ์ชัยอะไรต่างๆเนี่ยก็ได้มีการไปเอาทำนองเพลงนี้แล้วก็ได้มีการติดต่อพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะได้มีการมาเปลี่ยนเนื้อเพลงนะคะเพื่อให้เป็นเพลงของยูกินะคะเพื่อที่จะใส่คำร้องใหม่เข้าไปนะคะแล้วก็แบบว่ามีการนำไปร้องที่หน้าเวทีนั่นเองนะคะครั้งนี้หลายๆคนก็ได้แต่พูดถึงกัน หลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างแบบว่ารอติดตามรอพูดถึงกันนะคะสำหรับเพลงนี้ของยูกินั่นเองนะคะยังไงก็หลายๆคนเนี่ยก็แบบว่าสามารถรอติดตามกันได้เดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตเอามาพูดถึงกันนะคะเธอเองก็ได้บอกว่ากลัวเหมือนกันว่าแบบพอเพลงนี้ออกไปอาจจะมีดราม่าว่าแบบไปเอาแนวดนตรีไปเอาทำนองของเขามาหรือเปล่าที่จริงเนี่ยก็คือมีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วมีการขอกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้รับการอนุญาตเรียบร้อยแล้วก็คือมาเปลี่ยนเนื้อร้องเพื่อให้นำไป entertain คนดูที่หน้าเวทีนั่นเองนะคะสำหรับเพลงนี้ของยูกินะคะก็ได้มีการเปลี่ยนเนื้อร้องให้เหมาะกับยูกินะคะให้ใส่ความเป็นหมอลำเข้าไปเอกลักษณ์ของเธอซึ่งเพลงนี้นะคะก็ต้องบอกว่าสนุกสนานนะคะโดนใจแฟนๆเนี่ยอย่างแน่นอนนะคะก็สามารถแบบว่ารอติดตามกันได้นะคะรอพูดถึงกันได้เลยนะคะสำหรับเพลงนี้ของยูกินะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาแบบว่าพูดถึงอัปเดตกันเกี่ยวกับเพลงนี้เนี่ยอย่างแน่นอนนะคะครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเราก็ได้มีการบอกว่าอัปเดตออกมานะคะสำหรับเพลงนี้นะคะแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ต่างรอติดตามนะคะและนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการออกมาพูดถึงออกมาอัปเดตกันนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ